สตาร์ทหลายรอบแล้ว อาการนี้ครับ อ่ะมาต่อกันซีเขียว story ครับวันนี้ หลังจากที่ไปทำมาแล้วหลายๆอย่างอาการเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับ สตาร์ทแล้ว
สตาร์ทหลายรอบแล้ว
เร่งคือเบาไม่ได้เดินเบาไม่ได้
สตาร์ท ตั้งเร่งมา
ต้องเร่งจน
จากตั้งเร่งมา
เครื่องเครื่องหรือว่าร้อนนะครับ
ครับการเดิมนะ
การนี้ก็ลองสอบถามมาไปมาคือคิดในใจน่าจะ เอ๊ะน่าจะเป็นที่คาบูตอนแรก
นี่ครับ
แต่ไปดูอีกที กรองน้ำมัน เบนซินมันอยู่ในใจตั้งนานแล้วตอนแรกเห็น แต่ไม่คิดว่าเอ๊ะมันจะใช่ไหมเนาะว่าคันอื่นไม่เห็นเป็นเลย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่จอดทิ้งไว้ประมาณสี่ชั่วโมงแล้ว นะครับเดี๋ยวเปิดกุญแจสตาร์ทให้ดู แล้วก็ปรับรถเดินเบาด้วยนะ สตาร์ทแทบไม่ต้องบิดคันเร่งอ่ะจับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับกรองน้ำมันเบนซินเป็นไง อาจจะ อาจจะมองข้ามไปนะครับสำหรับบางคนเอออาการนี้มันทำให้ปวดหัว แก้ไม่หายนะครับบางทีไปทำ นะ แต่ ครับเจ้าของตัวเองนะเข้าใจรู้ที่สุดนะครับแต่ว่าทำไม่เป็นเสียตังค์ไปเรื่อยๆก็อาการนี้เปลี่ยนไส้กรองนะครับตัวละยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาทไส้กรองมันเบนซินออกจากถังน้ำมันมาเป็นตัวขาวๆนะ พอแกะออกมานะอันเก่าเป็นตะกอนแล้วก็มันเหลืองตันนั่นแหละ นะต้องใช้เวลาแบบเบิ้ลคล้ายๆแบบน้ำมันมันไหลหยดๆไหลไม่ทัน ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเทสกันนะครับ ไปเชิญครับเชิญรับชมได้เลย